สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการนะคะนำส่งนะคะ งบ ทดลองหลังปรับปรุงก่อนปิดให้หน่วยงานแม่นะคะ เราก็จะไปที่ระบบบัญชีนะคะ แล้วก็ไปที่การจัดทำงบการเงินรวมนะคะ แล้วก็บันทึก บัญชีเพื่อจัดทำงบการเงินรวม กดแสดงงบทดลองหลังปรับปรุงก่อนปิดบัญชีนะคะ แล้วก็สั่งพิมพ์นะคะ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ มาที่บันทึกบัญชีเพื่อจัดทำงบการเงินรวม แล้วก็กดปุ่มค้นหานะคะ สั่งพิมพ์นี่ต้องพิมพ์ออกไปด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ให้เราอนุมัตินะคะ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมนะคะ มาจัดทำบัญชีเพื่อจัดทำงบการเงินรวม กดปุ่มค้นหานะคะ แล้วก็ กดอนุมัตินะคะ ยืนยันนะคะ แล้วก็อนุมัติรายการสำเร็จนะคะ กรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยกเลิกรายการที่เรานำส่งแม่นะคะ เราก็มาทำการกดปุ่ม ยกเลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มาทำการ กดปุ่มยกเลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปจัดทำรายการใหม่นะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็นำส่งใหม่อนุมัติใหม่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สถานะอนุมัติก็คือ รายการนั้นได้ถูกส่งไปที่แม่แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการยกเลิกเราก็มากดยกเลิกนะคะ แล้วก็ไปทำการปรับปรุงบัญชีนะคะ แล้วค่อยมาทำการ แสดงงบทดลองใหม่ แล้วก็ทำการพิมพ์ แล้วก็อนุมัติใหม่อีกรอบนึง ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็รอนะคะที่จะปิดบัญชีได้เลย